หนึ่งอาการของ click หนึ่งร้อยสิบ ไอ ที่ชอบมีปัญหากัน เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับสำหรับใน อี พี นี้นะครับก็เดี๋ยวพามาดูหนึ่งอาการนะครับของ click หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับที่ชอบมีปัญหากันนะครับ อ่าสำหรับอาการของคันนี้นะครับที่ผมนำมาทำคลิปก็คือจะเป็นอาการของการสตาร์ทนะครับแล้วเวลาเรา บิดคันเร่งขึ้นนะครับมันวูบดับนะครับ อาการเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูอาการของมันก่อนดีกว่านะครับว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมมา ตอนนี้ก็คือสามารถที่จะ กดสตาร์ทมือ แล้วเครื่องก็ติดปกตินะครับอันนี้เครื่องเดินเบาได้ปกตินะครับ แต่ว่าเดินเบาไปสักพักหนึ่งมันก็จะดับลงแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูใหม่อีกครั้งนะครับแล้วก็จะลอง เปิดคันเร่งดูนะครับว่า อาการที่เจอมันเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะสตาร์ทติด ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเปิดคันเร่งนะครับ รถก็ดับลงไปเลยนะครับ อาการแบบนี้นะครับเราจะเริ่มตรวจเช็คกันอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ สำหรับรถที่เป็นรุ่นหัวฉีดนะครับผมก็ จะใช้ การวินิจฉัยนะครับของตัวกล่องก่อนนะครับว่า มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับมีโค้ด ติดค้างหรือเปล่านะครับส่วนไหนที่มันเสียนะครับเริ่มแรกเราก็จะเช็ค ด้วยการใช้เครื่องมือพิเศษเช็คกันก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คกันเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะใช้เช็คในวันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับวินิจฉัยนะครับสำหรับรถหัวฉีดโดยเฉพาะนะครับก็สามารถใช้ได้หลาย รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ พี ไอ Doctor ก็ได้นะครับอันนี้ก็สามารถเช็คได้เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็จะมาตรวจเช็คนะครับซึ่งปลั๊กนะครับ ของ click หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ด้านหน้านะครับจะอยู่ที่ด้านหน้าเราต้องเปิดด้านหน้าของตัวรถออกก่อนนะครับ ก็หลังจากที่เราเปิด เฟรมด้านหน้านะครับของคลิก ร้อยสิบ ไอ ออกนะครับ ก็จะมาดูตำแหน่งของปลั๊ก ดี แอล ซี นะครับของคลิกรุ่นนี้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างไปจากรุ่นที่เป็น เอส สี่ นะครับ แต่ว่าในตระกูลที่เป็น เอส สาม นะครับ เอส สาม เนาะก็จะมี ร้อยสิบ ไอ เอส สาม นะครับ ก็จะอยู่ตำแหน่งคล้ายๆกันกับคลิก ร้อยสิบ ไอ ตัวนี้นะครับ ตำแหน่งที่อยู่นะครับของปลั๊ก ดี แอล ซี สังเกตดูนะครับ จะอยู่ติดกับสายไฟเส้นนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นปลั๊ก ดี แอล ซี อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ถอดปลั๊กออกนะครับ อ่ะ ก็จะได้ขั้วปลั๊ก ดี แอล ซี ออกมานะครับ สีแดงนะครับ สี่ขั้วแบบนี้นะครับ ของ ร้อยสิบ ไอ นะครับ ของคลิก ร้อยสิบ ไอ นะครับ แล้วก็จะใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ในการตรวจเช็คนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กดูโค้ดกันก่อนนะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันนะครับ ว่าจะมีโค้ด error อะไรหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะมาดูค่า real time กันก่อนนะครับว่าปกติไหมนะครับ ก็แบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับ สิบเอ็ด โวลต์ก็มีโค้ดอยู่หนึ่งโค้ดนะครับ ที่ติดค้างอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ ว่ามันเป็นโค้ดอะไรนะครับ อันนี้เราก็จะเข้ามาในเมนู Current นะครับ ก็ไม่มีนะครับ แสดงว่าเป็นโค้ดที่ฝังนะครับ อ่ะ ก็จะขึ้นบอกว่าเป็นหัวฉีดนะครับ อ่า เป็น short circuit นะครับ ก็มีปัญหาอยู่ที่ตรงหัวฉีดนะครับ ก็ถ้าเรารู้โค้ดแบบว่าเจาะจงแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่จะสามารถย่นระยะเวลาในการซ่อมนะครับได้นะครับ โอเคนะครับผมแสดงว่าตอนนี้รถคันนี้นะครับมีปัญหาอยู่ที่ตรงจุดเกี่ยวกับหัวฉีดนะครับ แล้วก็จะไปโฟกัสตรงส่วนนี้กันนะครับอ่ะโอเคนะครับ อันนี้คือผมจะยังไม่ลบโค้ดนะครับ แต่ว่าผมจะไปเช็คหัวฉีดก่อนนะครับ ก็ถ้าหัวฉีดมีปัญหานะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนหัวฉีด ลองเปลี่ยนหัวฉีดดูนะครับ เดี๋ยวเราขอ test หัวฉีดก่อนนะครับ ว่ามีปัญหาจริงหรือเปล่านะครับ อ่า พอเราตรวจเช็คหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลบโค้ดกันทีหลังนะครับ โอเค อ่าตอนนี้เรารู้แล้วครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตรวจเช็คหัวฉีดกันนะครับว่าหัวฉีดของคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งตรงไหนนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดมานะครับเราก็จะมาทำการตรวจเช็คหัวฉีดกันนะครับว่าหัวฉีดเนี่ย มีปัญหาตามที่เราตรวจพบได้จากกล่อง อี ซี ยู จริงหรือไม่นะครับก็เราจะเปิดฝาครอบด้านหน้าตรงนี้ออกนะครับ หลังจากที่เราเปิด ฝาครอบในส่วนด้านหน้า ของฝาเครื่องตรงนี้ออกแล้วนะครับแล้วก็จะเจอตำแหน่งของหัวฉีดนะครับ ของคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ ก็จะอยู่ตรงตำแหน่งคอลีดตรงนี้นะครับอ่าตรงที่นิ้วผมชี้นะครับก็เราก็จะมา ถอดแล้วก็ตรวจเช็คหัวฉีดนะครับว่าหัวฉีดมันมีปัญหาอะไรนะครับ หลังจากที่ผมถอดหัวฉีดออกมานะครับซึ่งหัวฉีดนะครับ ตัว ฝาครอบหัวฉีดนะครับจะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับสองตัวขันออกนะครับแล้วก็ถอดหัวฉีดออกมานะครับจากที่สังเกตดูนะครับ ปลายหัวฉีดเนี่ยค่อนข้างที่จะสกปรกมากเลยนะครับซึ่งผมสันนิษฐานว่า หัวฉีดน่าจะเกิด การอุดตันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หัวฉีดน่าจะมีปัญหาด้วยนะครับเพราะดูจากร่องรอยแล้วนะครับนี่นะครับ น่าจะเกิดอาการตันนะครับก็เดี๋ยวลองสตาร์ทเช็คดูนะครับ ว่ามีการฉีดของน้ำมันออกมาหรือไม่นะครับผมก็ อาจจะฉีดแบบง่ายๆเลยนะครับก็กดสตาร์ทเลยนะครับแล้วดูว่า จะมีการฉีดหรือไม่นะครับ หัวฉีดฉีดนะครับแต่ว่าไม่เป็นฝอยนะครับ หัวฉีดน่าจะตันเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมดูนะครับสังเกตอะไรบางอย่างนะครับผมจะลองเปิดสวิตช์กุญแจดูนะครับ อืมเหมือนกับว่า ปั๊มติ๊ก นะครับไม่มี แรงดันหรือไม่อันนี้ผมยังไม่ อ่าบอกอาการที่แน่ชัดนะครับ โอเค อ่ะน้ำมันมีอยู่นะครับน้ำมันมานะครับปกติเนาะก็เดี๋ยวเราลองเช็คปั๊มติ๊กกันดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวฉีดใหม่แล้วเนาะ อันนี้จะเป็นหัวฉีดเก่าที่ผมถอดออกนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองเช็คแรงดันกันดูครับครับผมคุณผู้ชมก็หลังจากที่ผมลองเทสหัวฉีดไปแล้วนะครับว่าหัวฉีดนะครับมีปัญหาหรือไม่นะครับตอนนี้นะครับผมก็จัดการต่อสายนะครับเพื่อที่จะวัดแรงดันของปั๊มติ๊กนะครับว่าปั๊มติ๊กเนี่ยนะครับ มันสามารถใช้งานได้อยู่หรือไม่นะครับซึ่ง สาเหตุหนึ่งนะครับที่ ส่งผลให้หัวฉีดเนี่ยมัน มีอาการเสียหรือว่า มันตันนะครับหรือว่ามันมันฉีด น้ำมันไม่เป็นฝอยเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะมาจากแรงดันของปั๊มติ๊กก็ได้นะครับซึ่งเราก็ ยังไม่ฟันธงนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้นะครับโอเค เดี๋ยวผมก็จะลองมาเช็คให้ดูนะครับว่าปั๊มติ๊กตรงนี้นะครับมันมีปัญหาหรือไม่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ แรงดันปั๊มติ๊กนะครับถ้าตามที่ผมดูเนาะนะครับ ก็มีแค่ หนึ่งบาร์เท่านั้นนะครับเพราะว่า อ่ามันขึ้นแค่หนึ่งบาร์นะครับปกติแล้วนะครับแรงดันปั๊มติ๊กเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในช่วงประมาณสามบาร์นะครับ ซึ่งคันนี้ก็แน่นอนนะครับ ก็สรุปนะครับที่สาเหตุนะครับที่ทำให้แบบว่ามันสตาร์ทแล้วมันบิดวูบหรือว่าดับนะครับ ก็ ปั๊มติ๊กนะครับ เป็นตัวต้นเหตุนะครับก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนปั๊มติ๊กดูนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการ นะครับหลังจากแก้ไขปั๊มติ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันจะหายบิดวูบหรือไม่นะครับก็ติดตาม กันใน อีก หนึ่ง อี พี นะครับ อี พี ถัดไปนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับ ใน อี พี นี้นะครับ